สัปดาห์ที่ 10 หน่วยวันสำคัญทางศาสนา วันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม 2564 โดยคุณครูยุพาเอี่ยมเจริญสุข และคุณครูยุวดีนามอาสา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูปอเช่นเดิมนะคะ ในวันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม 2564 วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยของวันสำคัญทางศาสนานะคะ หน่วยเสริมประสบการณ์ย่อย การปฏิบัติตนต่อศาสนวัตถุและศาสนสถานนะคะ เรามาดูกันว่าต้องทำอย่างไรกันบ้างนะคะ ในวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชานั่นเองนะคะ เริ่มจากตื่นเช้ามาเด็กๆทำอะไรคะ ทำบุญตักบาตรในช่วงเช้านั่นเองนะคะ และต่อมาคือการถือศีล ฟังเทศน์ หรือนั่งสมาธินะคะ หรือว่างๆก็ไปปล่อยปลาปล่อยสัตว์ เพื่อให้อิสระแก่สัตว์นั่นเองนะคะ ส่วนในช่วงเย็นจะเป็นการเวียนเทียนนั่นเองนะคะ ส่วนกิจกรรมในวันเข้าพรรษานะคะ ก็จะเป็นการทำบุญตักบาตรเช่นเดิมค่ะในช่วงเช้า แล้วก็จะมีการหล่อเทียนพรรษา เสร็จแล้วก็นำเทียนพรรษาที่เราหล่อนะคะ ไปถวายวัดนั่นเองนะคะ จากนั้นก็จะมีการนั่งสมาธิ รักษาศีล ถวายสังฆทานนั่นเองนะคะ และนั่นคือการปฏิบัติตนในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษานั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ครูปอก็มีใบงานมาฝากเด็กๆเช่นเดิมนะคะ เป็นใบงานการระบายสีรูปภาพนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ และคุณครูอยากฝากเช่นเดิมค่ะ ในสถานการณ์ที่โควิดกำลังระบาดอยู่อย่างนี้นะคะ คุณครูอยากฝากให้เด็กๆทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือให้สะอาด ไม่ว่าจะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือล้างมือด้วยสบู่ ก็ล้างให้สะอาด ล้างบ่อยๆนะคะ เพื่อรักษาสุขภาพร่างกายเด็กๆให้สะอาดนั่นเองนะคะ และก่อนออกจากบ้านควรใส่แมสทุกครั้งนะคะ เปลี่ยนแมสบ่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการไปอยู่ในที่ชุมชนแออัด หรือสถานที่มีผู้คนพลุกพล่านนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครูปอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ